หลังการสิ้นสุดของสงครามเย็นในยุโรปอย่างเป็นทางการ การเปลี่ยนแปลงในประเทศยุโรปตะวันออกและการปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยของกอร์บาชอฟได้นำไปสู่การเกิดกระแสชาตินิยมและความขัดแย้งทางการเมืองในสาธารณรัฐโซเวียตต่างๆ กลุ่มรัฐบอลติกซึ่งประกอบด้วยลัตเวีย ลิทัวเนีย และเอสโตเนีย จึงเห็นเป็นโอกาสเคลื่อนไหวแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต กอร์บาชอฟพยายามแก้ปัญหาการเรียกร้องเอกราชและการแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียตของ3รัฐบอลติกและสาธารณรัฐโซเวียตต่างๆด้วยการเสนอร่างสนธิสัญญาสหภาพฉบับใหม่โดยการรับรองบทบาทและอำนาจอธิปไตยของสาธารณรัฐโซเวียตต่างๆในการดำเนินนโยบายภายในอย่างอิสระและให้มีสถานทูตของตนเองในต่างประเทศแต่นโยบายสำคัญเช่นการป้องกันประเทศการจัดทำงบประมาณและการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องดำเนินการร่วมกัน ในวันที่ 17 มีนาคม ปีค.ศ. 1991 เขาจัดให้มีการลงประชามติทั่วสหภาพโซเวียตเกี่ยวกับการคงไว้ซึ่งสหภาพโดยมีรูปการปกครองแบบสหพันธรัฐที่ทุกสาธารณรัฐมีอำนาจอธิปไตยเท่าเทียมกันและมีการค้ำประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกเชื้อชาติแต่3สาธารณรัฐบอลติก อาร์เมเนีย จอร์เจีย และมอนเดเวียปฏิเสธที่จะให้มีการลงประชามติโดยข้ออ้างว่าพลเมืองรัสเซียที่อาศัยอยู่ในประเทศมีจำนวนมากกว่าพลเมืองที่แท้จริงของประเทศซึ่งจะส่งผลต่อการตัดสินใจในช่วงเวลาที่กอร์บาชอฟดำเนินการให้มีการลงประชามติเรื่องการคงอยู่ของสหภาพบอริส เยลซินผู้นำของฝ่ายผู้แทนเสรีนิยมในรัฐสภาโซเวียตก็เคลื่อนไหวให้มีลงคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีของสาธารณรัฐรัสเซียด้วยเยลซินเป็นคู่ปรับทางการเมืองคนสำคัญของกอร์บาชอฟตั้งแต่เขาได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนรัฐสภาในเดือนมีนาคมปีค.ศ. 1989 เขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปอย่างรวดเร็วและมักวิพากษ์วิจารณ์โจมตีความล่าช้าของนโยบายเปิดปรับที่ไม่อาจพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วขึ้นจากเดิมได้ความเป็นนักพูดเจ้าคารมที่ชาญฉลาดและเป็นนักการเมืองที่รู้จักใช้โอกาสและเงื่อนไขทางการเมืองให้เป็นประโยชน์แก่ตนทำให้เยลซินมีชัยชนะเหนือคู่แข่งอีก5คนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงอย่างขาดลอยในเดือนมิถุนายนปีค.ศ. 1991 เขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐรัสเซียเมื่อเยลซินก้าวขึ้นสู่อำนาจเขาเริ่มท้าทายอำนาจของกอร์บาชอฟด้วยการออกกฤษฎีกาหลายฉบับห้ามพรรคการเมืองทุกพรรครวมทั้งพรรคคอมมิวนิสต์ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในองค์กรและหน่วยงานราชการรวมทั้งในวิสาหกิจโรงงานต่างๆภายในสาธารณรัฐรัสเซียตลอดจนประกาศให้รัฐธรรมนูญของสหพันธรัฐรัสเซียอยู่เหนือรัฐธรรมนูญของกฎหมายอื่นๆของโซเวียต เยลซินยังกล่าวหากอร์บาชอฟว่าเขาบริหารประเทศด้วยความบกพร่องและวางแผนจะใช้อำนาจเผด็จการการยึดครองสหภาพโซเวียตทั้งสร้างแนวความคิดลัทธิบูชาบุคคลขึ้นเพื่อให้เป็นนายเหนือประชาชน เขาเรียกร้องให้มีการชุมนุมเพื่อกดดันกอร์บาชอฟในปลายเดือนมีนาคมปีค.ศ. 1991 กอร์บาชอฟจึงต้องออกคำสั่งห้ามการชุมนุมในกรุงมอสโกและให้กำลังทหารเข้าประจำการตามจุดต่างๆเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของประชาชนแต่ชาวมอสโกกว่า 200,000 คนปฏิเสธที่จะรับคำสั่งของกอร์บาชอฟและพากันไปชุมนุมอย่างไรก็ตามกำลังทหารและตำรวจสามารถแยกสลายการชุมนุมได้โดยสงบกอร์บาชอฟถูกวิพากษ์โจมตีอย่างมากในการนำกำลังทหารมาตรึงไว้ที่กรุงมอสโกและความชื่นชมในตัวเขาจากประชาชนลดน้อยลงในขณะที่เยลซินได้รับความนิยมมากขึ้นจากประชาชนกอร์บาชอฟพยายามแก้ไขภาพลักษณ์ด้วยการเสนอร่างแนวนโยบายพรรคใหม่ที่มีลักษณะเป็นประชาธิปไตยและมนุษยธรรมอย่างไรก็ตามปัญหาความขัดแย้งทางความคิดภายในพรรคระหว่างสมาชิกพรรคแนวเสรีนิยมกับแนวอนุรักษ์ได้ขยายตัวรุนแรงมากขึ้นจนเกิดข่าวลือเกี่ยวกับการก่อยึดอำนาจขึ้นแต่กอร์บาชอฟปฏิเสธที่จะยอมเชื่อข่าวลือว่าจะมีการคบคิดล้มอำนาจเขาและเพิกเฉยต่อคำเตือนของคนที่ใกล้ชิดเรื่องแผนการก่อรัฐประหารของฝ่ายอนุรักษ์เขายังคงมุ่งมั่นคิดหาแนวทางใหม่ปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมที่จะช่วยแก้ปัญหาของประเทศการที่เขาหมกมุ่นและสนธิสัญญาสหภาพฉบับใหม่ทำให้กอร์บาชอฟต้องปลีกตัวเดินทางไปพักผ่อนที่บ้านพักชายทะเลในแหลมไครเมียเพื่อร่างสุนทรพจน์ที่จะกล่าวในวันพิธีลงนามสนธิสัญญาสหภาพฉบับใหม่ ในช่วงเวลาที่กอร์บาชอฟกำลังพักผ่อนที่ไครเมียแกนนำสมาชิกพรรคกลุ่มอนุรักษ์และกองทัพซึ่งไม่พอใจการที่กอร์บาชอฟตัดงบประมาณด้านการทหารและร่วมลงนามในสนธิสัญญาจำกัดอาวุธยุทธศาสตร์และอาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลกับสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1991 ตลอดจนไม่ยอมรับร่างสนธิสัญญาสหภาพฉบับใหม่ได้คบคิดกันก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจกลุ่มก่อการเกือบทั้งหมดซึ่งล้วนเป็นบุคคลที่กอร์บาชอฟสนับสนุนและไว้วางใจประกาศยึดอำนาจในเช้าวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคมโดยอ้างว่ากอร์บาชอฟล้มป่วยและกำลังรับการรักษาตัวในสภาวะการดังกล่าวคณะกรรมาธิการภาวะฉุกเฉินแห่งรัฐจะบริหารประเทศเป็นการชั่วคราวโดยเกนาดี เยนาเยฟรองประธานาธิบดีเป็นผู้นำมีการสั่งปิดสื่อสิ่งพิมพ์ทุกประเภทยกเว้นหนังสือพิมพ์ 9 ฉบับที่สนับสนุนรัฐประหารครั้งนี้ ยุติบทบาทพรรคการเมืองห้ามการชุมนุมในที่สาธารณะและอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันกองกำลังทหารและขบวนรถถังก็เคลื่อนขบวนเข้าควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญในกรุงมอสโกส่วนกอร์บาชอฟก็ถูกบังคับให้ลงนามในกฤษฎีกาประกาศภาวะฉุกเฉินและมอบอำนาจให้แก่รองประธานาธิบดีแต่เขาปฏิเสธและถูกกักตัวไว้ที่บ้านพัก อย่างไรก็ตามการวางแผนก่อรัฐประหารครั้งนี้กระทำอย่างไม่รอบคอบเพราะไม่มีการตัดระบบการสื่อสารทั้งหมดและไม่มีการจับกุมบุคคลสำคัญที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกองทหารก็ได้รับคำสั่งให้หลีกเลี่ยงการประจันหน้ากับผู้ต่อต้านและห้ามลั่นกระสุนปืนเด็ดขาดในการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนกลุ่มผู้ก่อการแสดงอาการกังวลและขาดความมั่นใจในการยึดอำนาจดังนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ 19 สิงหาคมบอริส เยลซินได้ใช้อาคารรัฐสภาโซเวียตประกาศเรียกร้องให้ประชาชนร่วมกันต่อต้านการยึดอำนาจซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและขัดกับรัฐธรรมนูญเขายังแสดงความกล้าหาญโดยการปีนขึ้นไปบนรถถังที่จอดหน้ารัฐสภาโซเวียตประณามการยึดอำนาจและเรียกร้องให้ประชาชนผละงานทั่วประเทศเพื่อคัดค้านการยึดอำนาจครั้งนี้ กระแสการต่อต้านการยึดอำนาจขยายตัวไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็วตั้งแต่ฝั่งตะวันออกสุดคือเกาะซัคคาลินไปจนถึงเมืองเปโตรซาวัตทางตะวันตกสุดใกล้พรมแดนฟินแลนด์ ประเทศตะวันตกต่อต้านรัฐประหารที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกโดยการประกาศระงับการติดต่อทางการทูตกับสหภาพโซเวียตจนกว่ารัฐบาลและผู้นำที่ชอบธรรมจะได้รับการรื้อฟื้นกลับคืนสู่ตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งและความช่วยเหลือต่างๆที่ให้แก่สหภาพโซเวียตจะถูกระงับไว้ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเยลซินก็ใช้โทรศัพท์สายด่วนติดต่อประธานาธิบดีบุชแห่งสหรัฐอเมริกา ให้สนับสนุนขบวนการต่อต้านรัฐประหารในโซเวียตซึ่งประสบความสำเร็จประธานาธิบดีบุชได้ออกแถลงการประณามการปฏิวัติที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อรัฐธรรมนูญโซเวียตและสนับสนุนเยลซินอย่างเต็มที่ การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกามีส่วนทำให้เยลซินกลายเป็นวีรบุรุษของประเทศและกระแสการต่อต้านฝ่ายปฏิวัติก็มีพลังเข้มแข็งขึ้น แม้ฝ่ายก่อการจะปิดศูนย์โทรคมนาคมยึดสถานีวิทยุและโทรทัศน์รวมทั้งปิดหนังสือพิมพ์อิสระแต่มีการใช้เครื่องถ่ายเอกสารจัดทำเป็นหนังสือพิมพ์แจกจ่ายข่าวสารต่อต้านกันอย่างแพร่หลายและสื่อต่างๆก็ใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อส่งข่าวสารซึ่งกันและกันประชาชนจึงมีโอกาสรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องและไม่หลงเชื่อคำประกาศของฝ่ายก่อการ ในคืนวันที่ 20 สิงหาคมลางความล้มเหลวของฝ่ายยึดอำนาจก็ปรากฏขึ้นเมื่อประชาชนรวมพลังกันขัดขวางการเคลื่อนกำลังพลรถถังจำนวนมากที่มุ่งบุกโจมตีรัฐสภา มีการประสานมือกันเป็นสายโซ่มนุษย์เพื่อประท้วงการใช้ความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นและประชาชนจำนวนไม่น้อยอาสาสมัครพลีชีพเพื่อป้องกันการโจมตีจากฝ่ายยึดอำนาจ ก่อนเที่ยงคืนไม่นานนักมีการปะทะกันเล็กน้อยระหว่างผู้ชุมนุมประท้วงกับรถถังที่จอดรักษาการ และในความชุลมุนที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตรวม3คน ซึ่งเป็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในการก่อรัฐประหารครั้งนี้ ต่อมาเหล่าทหารที่ถูกส่งมารัฐสภาก็หันมาสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมและทำหน้าที่ปกป้องรัฐสภา การเข้าร่วมของฝ่ายทหารจึงทำให้ฝ่ายก่อการยอมแพ้ เยลซินจึงประกาศให้รัฐสภาช่วงเวลาประมาณ 14:15 น.ของวันพุธที่ 21 สิงหาคมว่ากลุ่มผู้ยึดอำนาจประสบความพ่ายแพ้และกำลังพยายามหลบหนี หลังรัฐประหารเดือนสิงหาคมเยลซินมีบทบาทและอิทธิพลทางการเมืองเพิ่มมากขึ้นจนมีฐานะเป็นเสมือนผู้นำประเทศแทนกอร์บาชอฟ เขาออกกฤษฎีกาหลายฉบับ จำกัดบทบาทและอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์โดยการห้ามดำเนินกิจกรรมของพรรคปิดหนังสือพิมพ์อายัดทรัพย์สินของพรรคในเขตอำนาจของสหพันธรัฐรัสเซียและดึงหน่วย KGB มาอยู่ภายใต้การควบคุมกอร์บาชอฟซึ่งต้องการรักษาพรรคไว้จึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคในวันที่ 25 สิงหาคมด้วยเหตุผลที่เขาล้มเหลวในการต่อต้านรัฐประหารทั้งแกนนำพรรคหลายคนมีส่วนร่วมการก่อการ การลาออกคือการปกป้องเกียรติของสมาชิกพรรคส่วนใหญ่เพื่อมิให้มัวหมองไปด้วยกอร์บาชอฟยังออกกฤษฎีกาจำกัดบทบาทและอำนาจของพรรคโดยยุติกิจกรรมของพรรคในกองทัพและในหน่วยงานต่างๆของรัฐทั้งหมด รวมทั้งให้อายัดทรัพย์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสหภาพโซเวียตโดยสภาผู้แทนประชาชนโซเวียตในแต่สาธารณรัฐจะเข้าควบคุมดูแลแทน แม้พรรคคอมมิวนิสต์จะถูกยุบแต่กอร์บาชอฟในฐานะประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียตตามรัฐธรรมนูญก็ยังคงมีความหวังว่าสาธารณรัฐโซเวียตต่างๆจะประสานความขัดแย้งระหว่างกันและร่วมมือรักษาความเป็นสหภาพไว้ตามข้อเสนอของเขา ในร่างสนธิสัญญาสหภาพฉบับใหม่อย่างไรก็ตามเยลซินซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสาธารณรัฐรัสเซียและยังเป็นผู้นำชาตินิยมรัสเซียไม่เห็นความสัมพันธ์ของการดำรงอยู่ของสหภาพเขาประกาศรับรองความเป็นเอกราชของ3สาธารณรัฐบอลติกในวันที่ 24 สิงหาคม ปีค.ศ. 1991 และเริ่มใช้อำนาจที่มีอยู่บั่นทอนความเป็นเอกของสหภาพโซเวียตโดยการเจรจาตกลงลับกับผู้นำของยูเครนและเบลารุส ร่วมกันลงนามจัดตั้งเครือรัฐเอกราชของ3สาธารณรัฐเชื้อสายสลาฟขึ้นที่กรุงมินสก์นครหลวงของเบลารุสเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปีค.ศ. 1991 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่กำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตให้กระเตื้องขึ้น ทั้ง3ประเทศได้ประกาศล้มเลิกสหภาพโซเวียตและโน้มน้าวเชิญชวนให้สาธารณรัฐโซเวียตอื่นๆที่มีวัตถุประสงค์เช่นเดียวกันเข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือรัฐเอกราช รัฐสภาโซเวียตให้สัตยาบันความตกลงดังกล่าวและอีก4วันต่อมาผู้นำของคาซัคสถาน คีร์กิส ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถานในแถบเอเชียกลางของโซเวียตก็ประชุมร่วมกันที่กรุงอัชคาบันนครหลวงของเติร์กเมนิสถานเพื่อพิจารณาการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของเครือรัฐเอกราชโดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีฐานะเป็นผู้ก่อตั้งด้วย ในวันที่ 21 ธันวาคม ปี 1991 ผู้นำประเทศ 11 ประเทศที่ในอดีตเคยสังกัดในสหภาพโซเวียตได้ประชุมกันที่เมืองอัลมาอาตา นครหลวงคาซัคสถาน เพื่อลงนามในพิธีสานต่อท้ายความตกลงการจัดตั้งเครือรัฐเอกราชเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม โดยถือว่าประเทศทั้ง 11 แห่งมีสถานภาพเท่าเทียมกันในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งเครือรัฐเอกราช และออกประกาศความตกลงร่วมกัน เรียกว่าคำประกาศอัลมาอาตา ซึ่งมีสาระสำคัญคือ ประเทศทั้ง 11 ประเทศ ซึ่งเป็นผู้สืบสิทธิ์ของสหภาพโซเวียต จะเคารพในพันธกรณีระหว่างประเทศที่สหภาพโซเวียตเคยมี ประชากรทั้ง 11 ประเทศไม่มีพลเมืองโซเวียต และไม่มีพลเมืองเครือรัฐ แต่จะเป็นพลเมืองของประเทศ สามารถเดินทางไปมาในเครือรัฐเอกราชได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องประทับหนังสือเดินทาง ให้ใช้เงินรูเบิลเป็นอัตราแลกเปลี่ยน โดยมีระบบธนาคารกลางร่วมกัน แต่ทั้ง 11 ประเทศจะไม่รับเงินอุดหนุน หรือการสั่งการจากอำนาจกลางที่กรุงมอสโก สหพันธรัฐรัสเซียจะสืบทอดสิทธิ์ของสหภาพโซเวียตเดิมในคณะมนตรีความมั่นคง สหประชาชาติและองค์การระหว่างประเทศอื่นๆ รวมทั้งแบกรับพันธกิจเดิมทั้งหมดของสหภาพโซเวียตด้วย กองกำลังยุทธศาสตร์ทางทหารให้ขึ้นตรงต่อกองบัญชาการร่วม และให้มีระบบการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์รวมศูนย์อยู่แห่งเดียว ทั้ง 11 ประเทศจะเคารพอธิปไตยและความเสมอภาคระหว่างกัน ไม่ละเมิดเขตแดนและเรียกร้องดินแดนตลอดจนใช้กำลังต่อต้าน ทั้งไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยสันติวิธี เคารพต่อสิทธิมนุษยชน เสรีภาพและสิทธิของชนชาติส่วนน้อย รวมถึงการยอมรับหลักการที่เป็นแนวทางปฏิบัติสากลและกฎหมายระหว่างประเทศ คำประกาศอัลมาอาตาจึงมีผลทางนิตินัยและพฤตินัย เพราะทำให้สหภาพโซเวียตสลายตัวลงอย่างสิ้นเชิง การล่มสลายของสหภาพโซเวียตครั้งนี้ มีการเปรียบสรุปว่าเป็นการปฏิวัติรัสเซียครั้งที่2 โดยระบบอำนาจโซเวียตเดิมที่ล้มป่วยมาจนถึงขั้นสุดท้ายได้หมดลมหายใจ ลงในเดือนสิงหาคม ปีค.ศ. 1991 เมื่อกลุ่มอำนาจเก่าพยายามก่อปฏิวัติยึดอำนาจแต่ล้มเหลว มีการออกใบมรณะในวันที่ 8 ธันวาคม เมื่อ 3 ประเทศเชื้อสายสลาฟลงนามก่อตั้งเครือรัฐเอกราช และทำพิธีฝังสหภาพโซเวียตที่เมืองอัลมาอาตาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปีค.ศ. 1991 การล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้ประธานาธิบดีกอร์บาชอฟซึ่งดำรงตำแหน่งผู้นำโซเวียตมาเกือบ 7 ปี ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการ เมื่อหลังเที่ยงคืนของวันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคม ปีค.ศ. 1991 ธงแดงซึ่งมีสัญลักษณ์ดาวเหนือ ค้อนกับเคียวที่เคยโบกสะบัดเหนือนครเครมลินเป็นเวลา 74 ปีได้ถูกปลดลงจากเสาและแทนที่ด้วยธงชาติสามสีของสหพันธรัฐรัสเซีย นับเป็นจุดจบช่วงสมัยของระบอบสังคมนิยมที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีค.ศ. 1997 และเป็นการดับสูญของสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตปิตุภูมิแห่งสังคมนิยมอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ